안녕하세요, 마이크입니다. 반갑습니다. <coughs> เป็นคนเกาหลีไปเลยนะ 네, 반갑습니다.
ไปนะ คนเดียวคนเดียวโอเคนะไปนะ5 4 3ค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 안녕하세요, 마이크입니다. 반갑습니다. 태국 사람입니다.
เป็นไงคะพี่ไม้มา
วันนี้เป็นคนเกาหลีไปเลยนะ
เออโอเคเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไง
ก็สนุกดีครับ แล้วก็เป็นกันเอง เป็นงานเช้าที่เป็นกันเอง แล้วก็มีพรีเซนเตอร์อย่างคุณโดฮวันมาด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ดีใจที่ได้เจอกันอีก เพราะว่าเราเคยเจอกันแล้วรอบหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ประมาณปีที่แล้วครับผม แล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็สนุกดีครับผม แล้วก็บวกกับส้มโอซีทูเขาก็เป็นเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มาถือว่าเป็นการมา support
เรียกได้ว่านอกจากมา support กันแล้วอาจจะมีการเซ็นสัญญา
อ๋อผมเตรียมสัญญาไว้แล้วครับ เมื่อกี้คือยกเครื่องปริ้นมาด้วย แล้วก็ คือผมพิมพ์สัญญาไว้ก่อนวันนี้ล่วงหน้า
เออเออ
เหลือแค่ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็เบอร์ติดต่อชื่อบริษัท
โอเค
แล้วก็จำนวน
เออ
ตัวเลขหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็เซ็นสัญญาได้เลย พร้อมลงพยานมีพยานเตรียมพร้อมพยานมาแล้วครับ
ไม่มีสัญญาแบบเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ไม่มีสัญญาณเพื่อนครับ ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างนี้ไม่มีครับผม
เออ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยก็อาจจะเห็นผมบนบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า C2 ไมค์พิรัชต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือเราเป็นคือผมเป็นคนเป็นมิตร
อืม
แบบ friendly เป็นมิตร
อืม
ครับผม
เนี่ยแล้วก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ได้ลองได้ test ไหมคะได้ชิมไหมคะเวลาตอนเพื่อนทำมา
ผมลองตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่ม testing กันตั้งแต่แรกแล้วครับเขาเอามาให้ผมลองตั้งแต่แรกแล้ว อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยตอนแรกผมก็นึกว่าขนมไงผมก็กิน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 ไป กินไป <laughs> หลายชิ้น
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับอร่อยดีครับ
ก็อย่างนี้ตอนที่เลือกคุณโดวานอย่างเงี้ยคุณไม้มีส่วนร่วมไหมคะหรือว่าแบบ
อ๋อตอนเลือกใช่ไหมครับโอ้โหผมดูเป็นจริงๆแล้วผมเป็น CEO ของบริษัทนี้ <laughs> ไม่ใช่
ไม่เชื่อแล้วนะ เออจริงๆเราพูดถึงเบื้องหลัง
ไม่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 จริงไม่จริงไม่จริงอืม
อันนี้คือเรียกได้ว่า
อ๋อ
มีส่วนร่วมในการแบบว่าคุยกับเพื่อนว่าเออคนนี้เหมาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อผมเพิ่งมารู้วันนี้เลย ผมล้อเล่นก็งานนี้ก็คนอื่นเขาก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ซึ่ง
เรื่องของผม
เดี๋ยวเรารอค่อยรอ
เรารอทางเราเรารอทางเราว่าแบบว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะ
อ่า
ส้มโอเมื่อไหร่นะ อันนี้คือกฎอันนี้คือเขาเรียกว่า
อันนี้คือไลฟ์อยู่ด้วย
เทคนิคการใช้สื่อกดดัน
อ่า บอก
ไม่ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ปี 2025 นี้ต้องได้เห็นหน้าไมค์พิรัชต์อยู่บนบิลบอร์ดทั่วประเทศไทยทั่วกรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิต้องมาต้องเป็นหน้าไมค์พิรัชต์และ C2
โอเค
ถ้าไม่ได้ทำไงครับทุกคน
โห
ประท้วงนะ
โอเค บอกแบรนด์กดดันแบรนด์เลยเนาะ
กดดันเราต้องใช้วิธีกดดันเดี๋ยวนี้ยุคนี้ถ้าจะเอางานเราต้องใช้วิธีนั้นเท่านั้นเราต้องเป็นมิตรกับทุกคน
โอเค อ่ะพี่ไมค์ อัปเดตงานหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
งานเยอะมากเลยครับทำหลายอย่างเกินไปจนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดี ตอนนี้ผมถ่ายซีรีส์อยู่ที่ประเทศจีนครับผมก็ ฝั่งประเทศจีนปิดกล้องแล้วเดี๋ยวจะบินมาถ่ายที่ไทยตอนนี้ถ่ายกับยูซูซิน เอสเตอร์อยู่ยูซูซิน ซึ่งก็ ผมถ่าย part ที่จีนเสร็จไปแล้วเดี๋ยวน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หน้า2อาทิตย์เดี๋ยวเขาจะมาที่ประเทศไทยแล้วก็มาถ่ายที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะมีถ่ายที่ประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
อ่ะ
คือในเรื่องผมเล่นเป็นคนไทยที่พูดภาษาจีนได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยครับผมแล้วก็ หลังจากเรื่องนี้จบเสร็จปุ๊บผมก็อาจจะต้องบินไปอยู่จีนยาวเป็นหลักเดือนเหมือนกันเพราะมีโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังคุยอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็มีทำพวกธุรกิจต่างๆหลายๆอย่าง
อืม
ร้านอาหารก็กำลังสร้างอยู่แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยเป็นเกี่ยวกับ
อืม
beauty business แต่ว่าเดี๋ยวดูกันยังไม่บอกยังอุบไว้ก่อน บริษัท production ยัง move on ยัง go on อยู่เรา go on เรื่อยๆแล้วก็เราพยายามหา partner แล้วก็คนที่อยากจะร่วมงานด้วยทั้งในและต่างประเทศด้วยครับผมก็ตอนนี้ก็จะบิน ตั้งแต่ปีนี้ก็บินค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ได้หยุดเลยก็จะบินอยู่ตลอดแล้วก็ มีpotential project ค่อนข้างเยอะที่เข้ามาแล้วก็Vamp the Series ก็ยังเรายังพัฒนาแล้วก็ยังทำต่ออยู่ต่อให้อาจจะมี ความ ขัดข้องบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเรา move on เราถือว่าเป็นงาน ครับ
งานเยอะขนาดนี้ ดูแลตัวเองหรือว่าพักผ่อนยังไงคะ
ไม่ค่อยได้พักผ่อนครับเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเมื่อคืนก็ยังไลฟ์อยู่เลย เจอผมได้ในไลฟ์นะครับผมเจอผมจะไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าเหงา ก็ได้แฟนๆทุกคนมาแบบว่ามานั่งคุยกันมาพูดคุยกันสนทนากันเราก็สนุกดีครับผม
ส่วนงานการแสดงที่จีนนี่จะได้ดูที่ไทยด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าต้องได้ดูที่ไทยแน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเขาน่าจะเอาเข้ามาที่ไทยด้วย
ได้ดูเมื่อไหร่อะคะ
คิดว่าอาจจะปลายปีเพราะว่า ถ่ายเสร็จก็น่าจะเนี่ยสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าอะไรเงี้ยครับน่าจะเสร็จแล้วเขาน่าจะ post production ต่อแล้วก็ ตัดต่อนู่นนั่นนี่ color grading blah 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 ก็ let's say ว่าไตรมาสที่4อะไรเงี้ยไตรมาสที่4ประมาณนั้นผมว่า
แล้วโปรเจกต์ที่จะไปบินไปอยู่จีนยาวๆนี่คือด้านไหนคะ spoil หน่อย
ยังไม่อยาก spoil ได้ไหมแต่ว่า ยังไงดี เป็นการ comeback กลับมาเป็นพระเอกแล้วกัน
ค่ะ บทบาทด้านไหนด้านไหน character
จุๆบทบาทก็ ไว้ค่อยรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอตอนเปิดแล้วเดี๋ยวค่อยรอดูดีกว่าว่าเป็นยังไงตอนนี้ยังขออุบไว้ก่อนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากถึงโปรเจกต์ต่างๆหน่อยได้ไหมเลยว่า ยังมีหลายๆอย่างแน่นอน
ฝากร้อยพันโปรเจกต์สากกะเบือยันเรือรบด้วยนะครับผมก็ทำหลายอย่างเกินจน ไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นแล้วแล้วก็ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมแล้วก็ ใครๆที่ไม่รู้จักผมผมไมค์พิรัชต์นะครับ ยังไง ยังไงฝากเนื้อฝากตัวไม่จริงๆมีคนไม่รู้จักจริงๆเด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้จักจริงๆ พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่เป็นใครอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ ไมค์พิรัชต์ครับไมค์พิรัชต์ครับไมค์พิรัชต์ครับหรือจะเรียก m1keangelo ก็ได้นะครับ stage name ของแบบ อินเตอร์โอ้
งานเพลงมีไหม
จะกลับมาทำเพลง
งานเพลง
จะกลับมาทำเพลงถ้างั้นฝากติดตามชมด้วยนะครับ แล้วเราจะไอ้นี่ทำไมเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ